สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวสุพนันท์หมื่นจิตค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภัชยาสุตนนท์ค่ะ
กับผมนายบวทัศน์แก้วพันธอครับ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งครับ หัวข้อที่เราได้ครับ วิธีการรักษากลิ่นในห้องน้ำช่วยกันครับ ชื่อสื่อแผ่นโปสเตอร์สื่อคำแนะนำครับ
อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ฟิวเจอร์บอร์ด กาวสองหน้าแผ่นเคลือบและกรรไกรค่ะ
ห้องน้ำเหม็นมากเลยค่ะทำไงดีคะ
นี่แหละค่ะคือสาเหตุของการที่พวกเรายกเรื่องนี้ขึ้นมาทำนะคะ เพราะมีทั้งกลิ่นอับกลิ่นปัสสาวะแล้วก็กลิ่นอุจจาระ พวกหนูเลยมีความคิดว่าจะทำสื่อออกมาให้พี่ๆน้องๆได้ดู แล้วช่วยกันรักษาความสะอาดกันมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้ลดกลิ่นต่างๆในห้องน้ำได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คาดหวังว่าพี่ๆน้องๆในโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคมจะช่วยกันรักษาความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแนะนำและติชมพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ